มาดิ ได้แล้ว
คือแบบพี่นั่งดูไลฟ์เชอตั้งแต่แรกแล้วใช่ปะ
เอาจริงเหรอ
เสร็จแล้วนั่งแล้วเสร็จแล้วพี่ก็นั่งดูเมื่อไหร่มันจะกดรับวะ
ไม่รู้กดตรงไหนอ่ะ
คือพี่ส่งคำขอไปตั้งแต่แรกแล้ว
หนูต้องส่งให้พี่แทน
พอเชอไลฟ์ปุ๊บพี่ก็ส่งไปเลยเสร็จแล้วเชอก็ถามพี่แก้วทำอะไรอยู่พี่ก็อย่างเงี้ย เออนั่งรออยู่รับเสียทีดิ
ไม่รู้ ขออภัยคนใหม่กับ
ทุกคนพี่แก้วแล้วเชอก็ direct มาหาพี่ใช่ป่ะเมื่อกี้
แอปพลิเคชันด้วยค่ะ
อะไรนะ เมื่อกี้เชอก็ direct มาหาพี่ว่าพี่แก้วไลฟ์ด้วยกันไหมเออพี่แก้วเออก็รับดิก็รับ
เจอเป็น ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้กดตรงไหนไง
เออไม่เคยเล่นเหมือนกันงงๆอะไรนะ
มันไม่ขึ้นให้กดดิ เป็นความมือใหม่นะคะ มือใหม่
ใช่ขอโทษทุกคนด้วยนะคะมือใหม่หัดขับ
ขออภัยด้วย งงเหมือนกัน เป็นไงบ้างคะ
ออกกำลังกายยังอ่ะวันนี้
ออกเรียบร้อยค่ะส่ง
แข็งแรงดี
แข็งแรงค่ะออกทุกวัน
อ่า
หนูพยายาม น้ำหนักลงแล้วแหละ เหลือ 48เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ลงมา4 โลแล้วพี่
เฮ้ยเก่งมากอ่ะ
จาก 52ลงมา 48
พี่ขึ้นอย่างเดียวเลยวันนี้
โจ มันได้กี่คน
พี่เชอจะไว้ผมยาวอีกไหมคะฮะ อะไรนะ
มันได้กี่คนน่ะไลฟ์ Instargram อ่ะ
สองคน
ต้องเหรอ
อืม
เชอจะไว้ผมยาวแล้วค่ะไม่ตัดแล้ว
ว้าคนดู ดีเพราะว่าฉันว่าเธอผมยาวแล้วสวย
ผมสั้นก็จะดูอีกลุคหนึ่งไง
ใช่ผมนั่นก็จะหล่อๆหน่อย
เป็นไงคะอยู่หอเหรอคะ
เอ้ยแต่เดี๋ยวพี่ต้องไปออกกำลังกายก่อนยังไม่ได้ออกฮะ
พี่อยู่หอเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องไปออกกำลังกายส่งการบ้านก่อนนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
รอบหน้า
บ๊ายบายจ้า
จะกดรับให้เป็นนะ <laughs> ยังทำไม่เจอ
โอเคบ๊ายบาย
จริงๆโอเคค่ะ ยังไง